เขากากมาขี้แก โอ้ยผู้ถ่ายถ้าไปอยู่ใกล้แฮะ
สบายดีพี่น้อง
ของไผ่บ่
คันสิเอาโคกอันคือบ่ตามโคกน้อย
ของเฮา ของเฮา
เอา
เฮาแต่งไว้เลยเห็นเอาบัวเฮาย่อเข้าไปไว้ในหัน
ไปไปกิน
อืมเฮาสิไปกิน เคียงกินพี่น้อง สีมือน้องสละ
แซ่บบ่เนาะ
ปาด
พอแล้ว
อืม
ปรุงปรุง
โอ้ยพริกบ่ทันได้แตกซ้ำ
อืม พริกยังเป็นหน่วยให้ปรุงเลย
เอาโคกใหญ่มาคือ
ยังอยู่
มาเด้พานะ
คุณเห็นยังเกาะ
สบายดีพี่น้อง
โดดไปโดดมาอยู่
ในหมอกอันนี้ ตัวนั่งกับมาลากัน
ใช้ว่าว่ามังนาวไหลเม็ดนะไอ้กี้หน่อย
อืม
ไอ้กี้หน่อย มาเบิ่งไผว่ามังนาวไหลเม็ดนะ
มีเม็ดเซยบ่
นี่
ไหน
นี่
ลูกได้เลย
ลูกเขาปาดเมื่อกี้นี่ นี่เขาเอาในนี่
มันมีเม็ดเดียวแล้ว
<laughs> มะนาวมีเม็ดเดียว
เอ้าขนาดมากล้วย บ่ค่อยมีเม็ดบางหน่อยก็มีเม็ด
เห็นกล้วย กินจนพงบ่เลยนะอู้ย
อิหยังมีเม็ดก็
โพดโพ
อิหยังบ่มีเม็ดก็บ่เชื่อดอกข้อยนะ
เขาเมาพงลงมาใส่โคก
เขาเมา ปิ่นไปผูละเบาเขาเมาผู้กินเขาเมา
แซ่บบ่
เออน้องกินข้าวเมา
ไอ้ก็ได้กล้วยตานีมาวะ
เขา
ข้าว
ไม่เท่าดินบอกว่าท่านได้ชุบ
มือกูไปตับกล้วยทะดี
เอ้า ใส่แดงไปใส่บ่ ใส่แดงไปใส่
เป็นหลดอยู่
เมื่อแล้ว
มีกินเบิดบ่ มีกินเบิดบ่
ใช่เอากัด
กระปุ่นนะ
บัดอันเฮาอันเอาออกมาถุงเดียวค่ะคือออกมาหน่อยแท้
บ่เลยว่าเขาเจ้าสิกิน
คือใช้หลายแท้บักนาวน่ะ
หมากหนึ่ง
ป๊าดโธ่
บ่ส้มว่ะ
สมมันจังแซ่บ
บ่ส้มดอกเปรี้ยว
ตามบักพริกนะ บริตำซ้ำ
ขาดครึ่ง ขาดครึ่ง
ยังเป็น
พริกบริตำซ้ำยังเป็นหน่วยอยู่
โปดโพ มันจังเวลากินบ่เบิดเอามาล้างคือเก่าเลย
มาจิ้มดู
อันเดียว
จิ้มดูจม
ซิมแล้วนะ
มีซิมได้
เอาลงถาซิมเป็นเส้น ใส่หมวกอีกได้ ไป นั่นเราใส่หมวกได้ ไปใส่ เราสิไปเอาหมู มันไม่เยอะเกินไปหรอก หน่อยอะไร
ยังอีกทงหนึ่งหรือบ่ได้อยากตำก็ได้
กินน้ำกันเด้อ
เขายังบ่อยาก
สิถ่ายกินถ่ายคลิปเจ้าของเลยนี่
จ้างสิถ่าย ถ่ายคลิปกระตุกไป ตลอดคิว ตลอดก็จะเอิด
โอ้สิได้ไปตำใหม่แล้วพี่ก็พี่
จ้าตาปักผีบ่ได้ไปเอาอันนั้นใส่
ข้าวแห้งหิวแห้งพี่น้องเอ้ย
บุญ เพราะว่า
มันจึง
ให้พี่น้องมึงด้วยค่ะอันเด็กปักผีนะ
แซ่บ
ยังเป็นหน่วยคือเก่า
จิ้มจิ้มจิ้ม
ยังเป็นหน่วยยังเป็นหน่วย
แต่เวลาสีตำอีกขนาด มือเราได้พี่น้องเลย ขออนุญาต ชิมหน่อยบ่เป็นนะ ต้องซีมให้มันหูรสชาติเนาะ เอ้ยบ่แมันต้องซีมให้มันอิ่มเนาะ
อืม ครับ
ชมขนาดได้เบิ่งท่า
จบมึงนะ
<laughs> สังเกตหน้า
ทางตา
สังเกตหน้า ของมักนาวเป็นหมาก
สุดยอดพี่น้อง
แซ่บ
พอแล้ว ความแซ่บนัวทะลุ สามโล
เอาปลาแดกใส่อีก
หืม
เค็มแล้วบ่
ไปเอาปลาแดกลงบัดนี้มันก็ห่วย ถามหานะ ใส่จานหรือใส่ยังบัว
จัดจานตัว
พอแล้วเลย
แล้วเลย ง่ายๆ
อะไรก็เว้ย
โอ้ยเป็นตาแสบแท้
บักพริกยังเป็นหน่วยเป็นหน่วย
ทุกว่าหั่นแล้วใหม่ใส่ในซุป
บ่หูนำบุตำ
ขอบคุณขึ้นหน่อยฮะ
ยังอยู่น่ะตรงหนึ่ง
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บ่ลายใจห่างเลย นำดูได้ ข้าวชิ้น
วันหยัง
ฮะ
วันนี้วันหยัง
ขึ้น
มันสุก
ได้อยู่
เพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยเขาไปขายตอนเช้านำนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ได้อยู่บ่
ก็เลยแบบ
สบายดีอีกรอบ
ตอนบ่ายบ่ฮู้ว่า
อย่าไป
พี่น้อง
มาขายหรือว่า
มานั่งฮิตี้
บ่
บัว
มามามา
มีบ่เห็นคนบ่เห็นหยัง
กินตุ่ม
ก็เขาขายเนาะ
มาไอ้พี่น้อย
เข้าไป
กระเทียมกระเทิมกระ
มื้อเช้านี่แปดโมงเก้า
มื้อเช้าเขาไปแปะ
กระดูกกะลี
โมงเขามา
เออเขาไป
ส่ง
รอนะเลย
เขามาส่งแล้วก็ไป
เขาไปรอบบางมื้อนะเขามีรอบเดียวรอบบ่าย
ตีแล้วนะพี่น้อง ตีนั่นตีนี่
บะมื้อเช้าเนี่ยเขามีรอบเช้าและรอบบ่ายอาจสิบ่มีหรือว่าสิมีรอบค่ำก็บ่ฮู้
นี่พี่น้อง ต้องตีเอาลงน้ำลัง นี่
กินข้าวดีกว่าเรา
นี่
สองสิ
นี่ นี่
เดี๋ยวจากโล
มือนะ
ฮะ
นี่กระสอบเป็น
บ่วงมันพักเลย
มานะแม่กินหน่อย
อืม ขาถ่ายสองคนกู มาเพ
ไปหมดแล้ว
เป็นอะไร
แซ่บเลยตำเอง
บอกไปตะกิน
ตำเองกินเองแซ่บเอง น้ำผู้อื่นกินเขาก็ว่าบ่แซ่บ มันกินเองนี่แซ่บเอง
ซื้อมาม่ามาเฮ้ยเอาซื้อกุ้งมาแมลงมาตามกุ้งสดกิน
เอาว่าที่เข่าสิ
โอเค
ได้แล้วป้า
ได้แล้ว
ละคร เธอเติมน้ำมันนะโหลดขั้นไหนบอก
เติมแต่คันแดง
เจ้หลุยแกว่าจะมากินตำข้าวปุ้น
ใส่เปลว
เติมคันใด
เอากุญแจมาให้นะไปเติมกับข่าวเลย
ผู้ใดเติมสำคัญนะมันมีน้ำอยู่ข้อยเปิดเบิ่ง
นะคะ
นี่คันนี่ล่ะ
จิมี่นิสัยกูเบิ่งก่อน
มี
อืมแซ่บแซ่บ
มื้อเช้านี่มันเบาะมันเปิดข้อยเลยเงิงเบิ่ง เปิดเบิ่งเอ้ามันมีน้ำมันอยู่แต่บ่ได้เต็มคักดอก
เอากุญแจมา อย่ามาเป้ยศพเป้ยคางในนี้
เรียกไปเปลี่ยนคิว
กินแบบระบาวแนวน้ำลังหรอนะ เอาแบบสามคำ
หมดบ่
เบิดโหลด
เอาโลด
มีแต่มันบ่ได้เต็ม แต่แบบที่
ดูเข็มมันด้วย
ที่มันเข็ม
โอ้โหเอาดูที่เข็ม
ยับอยู่เนาะ
หมูน้ำตก
มันอยู่โอนโนด นี่นะ
โอ้ยอยากกินตำกล้วยจังเลย
ดีมาซะละ
กินอีกเลย
มันแม่นน้ำมันอยู่เฮ้ย
โอ้เรากินอยู่ฮะ
เพราะว่าใสใสก็เอา บ่เห็นมื้อเช้าน้ำน้ำมันคือเป็นเก่า
อ่าโถพี่น้องตกลงคือเก่า
ซุมื้อมันเป็นแนวนี้แหละบ่คือตะกี้ตะกี้มัน
เราคิวอะไร
สิได้ใส่มือคัก
สีแดง
เอาหน้าบวงนะเอามาแจกเนาะ แจกมากิน
ตะกี้นะถ้าว่าน้ำมันคือแดงจี
ป้าดปัดเขาเห็ดคืนแห่งกัน
หนักกว่า
น่ากลัวพี่น้องเลย
เอานาทีไหนเนี่ยบ่เลยคนมาเนี่ยของเรา
เหม็นเฮาแนวอย่างไรเฮาแนวอย่ามันเบิด
ไปใส่ดีนะ
อืม
ขี่รู้เลยดี
ดุดละลายแน่นี่กะ
เขาใส่เต็ม
เนี่ยกินบ่ได้เนี่ย
วันนี้มันเปิด
เราก็เอาเถอะละน้อยเลย
ใส่ดีมยังดีมันเต็มอยู่
ดูดเขา
ใช่
อือเลย
ดีมันเต็มอยู่
อันนี้คือบ่เห็นขึ้นถึงยังสำ
เอาหลดรีมไอเหี่ยวเอาไปหลัดเอาเมียเรารีมเลยเราเติม
ก็ลองเปิดดูสิมันก็จะขึ้น
ลาบอคอแตก
นั่น ประกอบกูฮีดมึงนี่
บ่แซ่บก็แซ่บเอาไปเองพี่น้องเอ้ย
อ่าเห็นบอก มันก็ได้เยอะเนี่ยก็เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปเปลี่ยนทางมาแรงกูจะให้มึงแบก
เอาควงไป
อืม
เอาใส่ทั้งควง
ถ้ายางแตกมึงก็เข็นคนเดียว
ตาย ตายแดง
มึงแบกเลย
แบกทางขึ้น
มากอกกูฮีด
แม่นห้าสิบโลบ่จ้ะ
อ้ว
สองเสี่ยวสุเพิ่นเทียงกันอยู่พี่น้อง
มาไก่ย่อเข้ามาผมมากินตึงอืมพอเลิกแล้วไปห้องน้ำก็ได้ซื้อ
<laughs> อย่า
เมื่อวานเรายะ
ใช้ย่อเข้ามานะ
ทางเก่ามันสิบ่ปานใดดอกตอนแก่ไปนะตอนแก่มากพุ่นติ
มาไก่ อืมค้างอันนั้นแล้ว
อะไรเฮ้ย
บ่แล้วชุมเพิ่นเสียมอเตอร์ไซค์ไปเปลี่ยน
มาลง
ย่อไปเลย มันปุ้งลง
สบายดีพี่น้อง
ปุ้งลงแห้งนะ
สบายดีพี่น้อง
เติมเซ
กินสามคนก็กินนะบาดนี่แซ่บบ่
และแซ่บคือเก่า
เฮ้ยเอ้ยอุ่นน้ำอันนั้นเป็นบ่ เล่านะ น้ำอาบนะ
มีสามคนนะพี่น้องห้องผู้ใดกับ
ไปจับผู้ยา
เนาะ
อยากจะเอาสามคน
อืม
มีปากกระสู
มีปากสามคน
เอาเอาเอา
เก็บครับ
มีปลาเขาบ่
ไปหาจองผ้าเนี่ย บอกไปอาโยบอกไปมีกินหา
กินฐานกับเบิดถาแหละ
นี่ แนวมันเลย
บ่ได้ย่อออกนอกอีกบ่พัน
นี่จะเข้าแม่แค่นั้นละ ยะ
นั่นแหละอยู่
กับเอาสามคนสี่คน
อืม ยังเลย
กับมือ
ยังสามสี่คน ไม่เท่าดิน
มาให้มาได้
บอกแล้วเมื่อบ่
มามาให้มาได้
แล้วเมื่อเฮงปานใด
มามาให้มาได้
เรามา
เอาเมื่อวานนี้ยังหาข้าวให้เรากิน
เราเมื่อวัง
อยู่แล้วเมื่อตัวทำ
ทำ
อืม
เอาเรามานอนนะ
อืม
ทำแล้วเมื่อกูเมื่อ
วันนี้เราบ่ได้ออกมาเราไปอยู่เฮือน
อืม บอก
อ้าวแต่ว่า
เราจะบ่เห็น
อ้าวจังบ่เห็น
เออเอออี
สรุปแล้วมโนเองพี่น้อง
รถแดงไปอยู่สัตว์
รถแดงพุ่น
เธอหนาเสียงซินตามเองเนี่ย
เดี๋ยวนั้นกับตามเสือกไว้แล้ว
มันจะหวานกดตามเสร็จนะ
อืม
เคยบอก
บ่แซ่บแล้วอย่ากินเฮาสิกิน
เนี่ยหัว
ตบด้วยเข่า
เขาเรียกว่าตบด้วยมือ
พี่น้อยสิว่าน้องแคทบ่วงก็มีคือบ่เอาบ่วง มันสดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
มันยากเนาะ
อืม
มันบ่แซ่บคือเอามือ
เอามือโลด
ถ้าตัดมันคือจะเป็นมันคือจะเป็นขี้เหงื่อ คือมันเป็นขี้เหงื่อ
โอ้ยถ้ามันตัดไปเสีย
ทุกอย่างที่ทำก็ใช้มือทำค่ะ
เฮ้ยตอนนี้ มันเริ่มอยากมืดแล้วมันอยากมาลงพร้อมกัน
มันเริ่มอยากเบิดอีกเลย
พ่อเลยไปจัก
จักกินจนอิ่ม
อืมโหตั้งเจ้าหน้าที่จะขายนะ
ได้สไลด์เดิน
เจ็ด
ไปลงไป
มาสิไหลมึงอยู่ดอก
เออบักก๊อฟสมมติ
เอาน้ำมันเนี่ย
แม่นบ่
รถหน่อยหนึ่ง
อืม
เออกินกัน
เอ้า บักหน้างางไปพอเอ้ามาตัวนี้เนาะไปพอ
อืม
จบนะคะ
พอแล้วพอแล้ว
เจ้าก็ล่า
อ๋อเดี๋ยวต้องมาน้องแต่
ขอบใจแล้วพี่น้องด้วยที่เข้ามาเบิ่งมา สามารถคือได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพบกันที่หน้าสบายดี
ฝากกดติดตามช่องน้องแคทในเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
มากินเพื่อมากินอันนี้เฮ้ย
ทั้งฝากท้องทั้งฝากซ่อง
โผล่เลยพี่น้อง
อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปกดติดตาม